ยยุโรปจะ
เอ อ
ยุโรปจะระเบิดเลยล่ะโอ๊ยไม่ได้จะแตกกันล่ะ จะเริบยูเลยล่ะจะระเบิดระเบิดระเบิด
เมซี่เขายังมาเหลียวต้นไม้อยู่
เมซ่กำลังหาซื้อต้นใหม่ไปบอกผู้จัดเลยว่า เอาไปคู่กันวางสิเด้อ แต่ว่าวีซ่าพรุ่งนี้ไปขอวีซ่าเจ็ดโมงเช้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเจ็ดโมงเช้า ไปมีใครบ้างพูดได้ยังประกาศมั้ง
พูดได้แล้วเพราะว่าเขาโปรโมทแล้วที่ที่นู่นนะคะ
มกราอันนี้เดือนธันวานะเดือนธันวาเต็ม
ธันวาเต็ม
ธันวาเต็มจริงๆแล้วมันเต็มไปถึงไกลอยู่ จะให้ดูนะ อันนี้นี่ อันนี้ก็คิวงานเด้อโอ้เสียแล้วสายเสียแล้ว คิวงาน
ขยายวะ อันนี้คือเดือนอันนี้คือยาว
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนธันวา มกรา กุมภาถ้าว่างๆนะมันจะไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่างดีกว่าขึ้นมาเมืองนอกเดี๋ยวนะ
ไม่ว่างเลย
อันนี้คือถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยนี่ช่องว่างๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเมืองนอก
สั้นๆสั้นๆอ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสิบ วันไหม
สองอาทิตย์อะ
สองอาทิตย์
สิบห้าวัน
มันจะมีหายไปสองอาทิตย์แบ่งมันจะมีบ้างสองอาทิตย์คือไปเมืองนอก
นาทีมันนับแล้วมันสักมือมันมันหูเด้
สิบห้าวัน
แต่ว่าวงใหญ่จะอัดเต็มนะ วงใหญ่จะอัดเต็ม
ในรูปแบบ
เสื้อผ้า
ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเอ
ใช่
อ
เราเองก็ยัง
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะฮะ
อันนี้คือ อันนี้คือเดือนมีนาไปเมืองนอกจะจะสองอาทิตย์ที่จะไม่มีจะไม่มีคิวอยู่เมืองไทยแต่ว่า แต่ว่าจะมีวงใหญ่อยู่เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงจ้อๆก่อนใกล้ๆกระชั้นชิดก่อน กระชั้นชิดจะแจ้งอีกทีนึง
แต่รับรองว่าคุ้มค่าบัตรเหมือนเดิมแล้วก็เป็นโชว์ใหม่เราจะอัดโชว์ใหม่
ใช่
มากขึ้นไปอีก
ใช่
ตอนนี้อันนี้กระซิบบอกได้ไหมตอนนี้เริ่มมี plan ทำโชว์ใหม่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะ ตอนนี้บอสเริ่มสั่งสั่งโชว์ใหม่แล้วคร่าว
จริงๆแล้วผมก็สั่ง จริงๆแล้วผมก็สั่งมาคร่าวๆแล้ววัน อย่างอย่างเช่นวันทุกวันนี้ก็มีโชว์ใหม่เข้ามาให้เห็นเรื่อยๆแล้ว
ๆใช่
วันที่ผมไปเมืองนอกอ่ะ วันที่ไปเมืองนอกเนาะผมอ่ะ จะให้มีผู้นำทีมงาน เขาเรียกว่าอะไร ตำแหน่งรักษาการ ให้เดาว่าใครนะไม่บอกนะ คนที่คุณคิดอาจจะคิดไม่ถึง คือจะมี หัวหน้าวงรักษาการ ระหว่างผมไปเมืองนอกสองสัปดาห์
เออเลิศ
และจะมีละครระหว่างนั้นอาจจะมีละครเวทีให้เขาได้ทำการด้วยให้เขาได้กินข้าวให้อิ่มได้เงินได้รายได้กัน
หมายถึงว่าละครเวทีในโรงละครใช่ไหมคะอ่า
ใช่ คืองานมันเต็มตลอดนะเนี่ย งานเต็มตลอดตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงนี่แต่มันจะไปแหว่งตรงนี้สังเกตเลยง่ายๆเลยอันนี้พูดตรงนั้นจะจะได้งดดราม่าจะแหว่งสองตรงนี้จะแหว่งสัปดาห์เนี้ยสองสัปดาห์เนี้ย
ประมาณสองสัปดาห์
ระหว่างปลายเดือน มีนาไปหาต้นเมษาจะแหว่งตรงนี้เพราะจะไปเมืองนอก บอบบี้ไปเมืองนอก แต่ว่าสินค้าก็ขายตะกร้าเมืองนอกได้อยู่ก็สามารถเอาไปได้ลงคิวได้
แอคเคาใช่ไหมคะแอคเคาอันนี้เนาะ
ใช่ เพราะแล้ววันนี้นะครับผมสองอันนี้
หรือถ้าสินค้าลงช่วงนี้ก็จะได้ location แบบ
เมืองนอก
อ่า
เดี๋ยวประมาณกุมภาจะเริ่มขาย มัน
อยากไปขายของ background เป็นหอไอเฟลจริงๆจังเลย
ทัวร์ยุโรปมีกลุ่มปิดไหมคะทำไหม
เดี๋ยวแจ้งมันไกลมากแต่ว่า
อ่า ต้องต้องดูเวลาระหว่าง เพราะเรามีงานที่ไทยด้วยไง
อยากขายของกลางหิมะไหมล่ะ
เออลดนะ
บนภูเขาหิมะไหมล่ะ
แล้วถ้าลูก
ปาดชั่วโมงกว่ากูจะมาแทงแงกเต็มสู
ถ้าลูกค้า request ว่าขอเป็นทุ่มหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ก็พอดีเลยมันจะสวยงามมากเลย
แล้วเราแล้วทางโน้นจะกี่โมง
บอสไปยุโรปเอาน้ำตาลมาขึ้นแทนค่ะ
เออ
ผมให้เดาว่าผมจะเอาใครมาเป็นหัวหน้าหัวหน้าวง
น้ำตาลก็จะมาล็อก
เพศหญิง <laughs> หัวหน้าหญิง บอสบิ๊กไม่อยู่จะมีหัวหน้าหญิงมาแทน
บอสเบส บอสเบส
จะมีหัวหน้าหญิงมาแทน ให้เดา คือบอสบิ๊กไม่อยู่สองสัปดาห์จะมีหัวหน้าหญิงคนหนึ่งที่จะนำทีมงาน
ดูตารางคิวได้ที่ไหนคะ ตารางคิวถ้าเป็นถ้าเป็นโตเกียวมิวสิกของเดือนนี้นะคะ
สวยน่ารัก
ไปดูได้ที่ บ้านฟ้า ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกฉายแล้วแต่ว่า
ฉายแล้ว เผยแพร่แล้วเผยแพร่แล้ว
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดเป็นงาน งานอ่าขายสินค้าติดต่อหลังบ้านเลยค่ะ
ใช่ สองอาทิตย์นี้ที่ผมไม่อยู่นะ จะมีบอสหญิงมาดูแลวงให้แต่ว่าเป็นบอสรักษาการแต่จะเป็นใครนั้นต้องรอติดตามดิ
ค่ะ หมายถึงว่าบอสหญิงนี่คือคือต้องขึ้นเวทีด้วย
คือขึ้น
ต้องมีโชว์ด้วย
ต้องมีโชว์ด้วย
อ่า
บอสหญิงรักษาการ
ไม่เต็ม
ก็อาจจะ
ต้องแสดงได้ด้วยนะไม่ใช่เป็นบอสแบบมานั่งเฝ้าเลยไม่เอาดิเป็นบอสแบบรักษาการแบบคุมงานได้แล้วก็เรียกแขกได้
อ่า บอสที่ขึ้นเวทีแล้วคนต้องอยากดู
ใช่ เป็นบอสสมมตินะบอสนัตตี้สมมตินะ
เออ
ก็ต้องเป็นนัตตี้แบบ on stage ในวันนั้น
นัดต้องต้องบอสนัตตี้แล้วกรี๊ดอ้า
ต้องนั่งเต็นท์ ต้องนั่งเต็นท์กลางด้วยนะ แล้วต้องเปิดตัวเวลาเวลาดึกๆมันเป็นเป็นเป็นห่วงเวลาของบอสบิ๊กแทนทุกอย่างเป็นแทนเป็นโชว์ใหญ่ที่สุดของวง
เออนะเป็นการ เออ
แทนทุกอย่างว่าเรารอติดตามนะ
คุณไม่